ทำไมไม่เห็นที่แบบว่าอุ้ยจะสร้างอันนั้นใหญ่ๆอันนี้ใหญ่ๆแลนด์มาร์คไม่มีเลย
ใช่ครับ ไม่ครับเพราะเพราะเรานโยบายของเราคือการพัฒนาคน มากกว่าพัฒนาวัตถุ
ทำไมไม่เห็นมีปราศัยใหญ่เลยอ่ะ
การหาเสียงของผมเนี่ยจะเน้นเข้าไปรับฟังปัญหาของชาวบ้าน
อืม
ก็เลยเอาความคิดเห็นความต้องการของชาวบ้านที่เราไปเดินไปคุยเขาเนี่ยแหละครับมาทำนโยบาย
ทำไมตอนที่พี่เอเป็นรองนายกอยู่ทำไมไม่ทำ
เป็นรองนายกเนี่ยผมได้รับมอบหมายให้ดูแลสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเรื่องความสะอาด
อืมอืม
นะครับเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็ดูแลเรื่องกองยุทธศาสตร์และงบประมาณก็คือทำแผนงาน
อืม
นี่แหละครับเป็นเหตุผลทำไมเที่ยวนี้ผมถึงต้อง ลงนายกเอง
อยู่กับสิ่งที่เป็นไม่ใช่สิ่งที่ฝันและทำเมืองนี้ให้ดีที่สุด เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับที่ทุกท่านจะได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกผู้นำของเราในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายและตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เอแล้วนะครับ พี่เอครับ
ครับสวัสดีครับน้องนิกกี้ครับผมครับ
สวัสดีครับ อยากรู้มากๆเลยว่าถ้าพี่เอได้เป็นนายกแล้วเนี่ย นโยบายที่สามารถทำได้เลยทำทันทีทำได้จริงมีอะไรบ้างครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากทำจริงๆคือของสวนเด็กเล่นซึ่งเราสามารถจะเข้ามาดำเนินการปรับปรุงสามารถทำได้เลยนะครับซึ่งเราก็เห็นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคุณนิกกี้
อืม โอเคครับ
นี่ครับ
ลูกแทบทุกบ้านนะฮะต้องมาต้องมาเล่นตรงนี้
สังเกตไหมฮะเรามาปรับปรุงได้เลยเรามีอุปกรณ์แล้ว
อืม
แต่ทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยต่อเด็ก อ่าปูพื้นยางปู
อืม
ทำยังไงให้สวยงามจัดระบบให้เด็กได้เล่น
ครับ
ปรับปรุงซึ่งมันใช้งบประมาณไม่มากมาย
อืมอืมอืม
นี่ฮะดูฮะมันมีอยู่แล้วแค่มาทำมาลงมือทำให้เกิดประโยชน์ได้เห็นไหมฮะ
อ
นี่ก็ดูนโยืบายของผมที่ว่าให้รักษาความสะอาดเห็นไหมฮะเขาก็จะทำแม้ผมยังออกจากตำแหน่งแล้วเขาก็ยังทำเป็นประจำท่านก็จะเห็นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นปกติ
ม อ่า
ตามนโยบายที่เราเคยให้ไว้ก่อนที่เราจะ ออกจากตำแหน่งนะครับนี่ก็ถือว่าทำเป็นเรื่องปกติของเขาไป
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับท่านผู้ชม
ก็ดูเอาครับ
เขา
นี่ฮะก็จะเห็น
มาถึงก็คือเขาทำกันอยู่แล้วนะฮะนอกจากสนามเด็กเล่นใหม่ของเด็กๆแล้วเนี่ย มีส่วนไหนที่พี่เออยากจะปรับปรุงอีกฮะ
โอ้ฝั่งนู้นครับก็จะเป็นเรื่องของ อาลานขาไถของเด็กนะครับก็สนามฟุตซอล
ครับ
สนามฟุตซอลนี่อยากทำมากเพราะคนเล่นบางทีคนเล่นฟุตบอลมันมีฟุตซอลด้วย นี่ฮะมันมีบริเวณว่างๆอีกเยอะ ที่เราจะต้องทำหรืออุปกรณ์ที่เรามี extreme มีอยู่แล้วไปปรับปรุง
สนามบาสเกตบอลด้วย
มีครับนี่ฮะอยู่ตรงนี้สามารถทำได้เลยพื้นที่มีแล้ว
ให้มันได้มาตรฐาน
ครับ เหมือนสนามบาสก็มีแล้วแต่เราต้องมา
ครับ
ทำพื้นให้สวยงามแค่ทาสีใหม่
ครับ สนามตะกร้ออีก
เนี่ยฮะทำดีๆแค่ทาสีใหม่
อื
นะครับก็จัดให้เป็นระบบให้เขาหน่อยแค่นั้นเองครับไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
ม ครับ ดีฮะ
เข้าปุ๊บทำได้เลย
อันนี้ถามแทนคนหนองคายเนาะ ห้องน้ำนี่ทำใหม่ได้ไหมฮะ
โอ้ห้องน้ำนี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญคือปรับปรุงให้สะอาดให้คนอยากเข้าใช้และมีความปลอดภัยด้วยนะครับแสงสว่างต้องเพียงพอความสะอาดแสงสว่างความปลอดภัยเพราะจะต้องแยกห้องน้ำชายหญิง
อืม
ออกจากกันด้วยต้องมีห้องน้ำคนชราหรือผู้พิการเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเราต้อืงมอง
อ ม
คนทั้งหมดเราจะไม่เอาคนกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเราต้องมองภาพรวมทั้งหมด
ครับ
ซึ่งสามารถดำเนินการได้เลยมันมีอยู่แล้ว
ก็จะมีส่วนที่เราอยากจะปรับปรุงพัฒนาอีกหลายอย่างแต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่สามารถทำได้เลย
อ่า ใช่ครับ ทำได้เลยครับอันนี้ของเขตหนึ่ง
ครับ
นี่แหละครับ
ดีเลยครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเขตสองกัน
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่เขตสองสิ่งที่พี่เออยากทำอันดับแรกๆเลยถ้าพี่เอได้เป็นนายกเรื่องอะไรฮะ
อ่านะครับสิ่งที่ผม หวังไว้เลยเข้าไปแล้วทำได้เลยอยู่ในแผนการของเราแล้วหนึ่งคือเปลี่ยน ท่อระบายน้ำให้ใหญ่ขึ้นนะครับทำท่อระบายน้ำที่เราเห็นนี่ฮะให้ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
เพราะมันจะมาเข้ากับจังหวะพอดีเราเอาสายไฟและเสาไฟออกจากถนนทั้งหมด
อื
เราก็ต้องมาปรับปรุงทางเดินฟุตบาทฮะทางเท้าทั้งหมด
ม เออเออเออ
ให้กับประชาชนได้ใช้เป็นทางเท้าจริงๆ ทำให้สวยงามตั้งแต่มีชัยถึงตลาดวัดธาตุเลยก็จะมาเหมาะเจาะกับการเอาเสาไฟต่างๆและสายไฟที่เราเห็นอยู่นี่ครับ
ครับ อื
ก็จะเป็นการเอาออกทั้งหมดแล้ว
ม ครับ
มันก็จะทำให้สวยงามเลยแล้วคราวนี้ก็เขาเรียกว่านโยบายคืนทางเท้าให้กับประชาชน
อ๋อ
นี่นะครับต้องใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดทางเท้า
สอดคล้องกับบ้านเมืองเก่าที่ยังมีอยู่
ถูกครับนี่ครับที่เราเห็นกันนี่แหละครับทำให้สวยงาม
ขายความเป็นคลาสสิก
ใช่ครับ
ความเก่าแก่แล้วก็เหมือนกับคนที่แบบมาเที่ยวบ้านเราก็ได้เดินเที่ยวในทางเท้าที่ดี
ใช่ครับ
ณถนนตรงนี้คือถนนมีชัยนะฮะ
ถนนมีชัยครับ
มันก็จะเชื่อมโยงกับถนนตลาดท่าเสด็จด้วย
ทางตลาดเสด็จใช่ครับ
คนก็จะได้ไปเดินซื้อของจับจ่ายตรงนั้นต่อได้เลย
ใช่ให้คนมาเยอะๆพอคนมาเยอะๆก็อ่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้สวยแล้วยังเข้าตลาดเป็นผลประโยชน์กับตลาดท่าเสด็จอีกเพราะ
อืม ครับ
คนมาเที่ยวเยอะ
ครับ
เราก็จะทำทั้งสองเส้นเลยทั้งมีชัยทั้งประจักษ์
อื
เพื่อที่จะหนึ่ง
ม
ให้เกิดความสวยงามคู่กันไปเลยทั้งสองถนนนี่แหละครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เราควรต้องทำ
ครับ อืม
และสามารถทำได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูเขตสามกันต่อว่าจะพัฒนาตรงไหนต่อฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ของเขตสามนะครับผมต้องถามว่าในเขตนี้พี่เออยากพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรเป็นอันดับแรกๆครับ
ที่เราเห็นนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าดอนสวรรค์นะครับเป็นของมีศูนย์พยาบาลศูนย์ดูแลผู้
ครับ
สูงอายุก็อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์สามของเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่ง
อืม
เราอยากทำจริงๆซึ่งสามารถทำได้เลยเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งให้ออกกำลังกายได้เลยก็เพียงแต่เพิ่มความสีเขียวเพิ่มความสวยงามให้ก็คือการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมให้มีความสะอาดดูแลความสวยงามนะครับเป็นเป็นอย่างแรกสามารถใช้ในเขตสามใช้ได้หมดเลย
อืม ครับ ที่เห็นเนี่ยข้างหน้าของพวกเราเนี่ยคือสนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลนี่นะครับที่ที่กล่าวไว้ว่า อยากมาพัฒนาจริงๆให้เป็นสนามฟุตบอลสนามกีฬาที่เกิดประโยชน์กับชาวบ้านสุดอาจจะต้องทำเป็นสนามมาตรฐานนั่นก็คือลงทุนไม่มากแค่มาปรับปรุงดูแลพัฒนา
อืม อืม
ก็สามารถทำได้เลยฮะมันมีพื้นที่อยู่แล้วเพียงแต่เราต้องเอาใจใส่และดูแลในการปลูกหญ้านะครับใส่ปุ๋ย
ครับ ครับ
รดน้ำ
อ
ให้สนามเกิดคืวามสมบูรณ์ก็ทำง่ายเลยทำได้ทันทีด้วยแล้วก็ใช้งบประมาณไม่ไม่สูงมาก
ม
นี่แหละครับ
นี่ ถามหน่อยที่พี่เอพูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เขตหนึ่งเขตสองแล้วก็เขตสามเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละนโยบายที่พี่เอพูดมาเนี่ย มันเหมือนเป็นนโยบายที่ จับต้องได้ทำได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ทำไมไม่เห็นที่แบบว่าอุ้ยจะสร้างอันนั้นใหญ่ๆอันนี้ใหญ่ๆแลนด์มาร์คไม่มีเลย
ไม่ครับเพราะเพราะเรานโยบายของเราคือการพัฒนาคน มากกว่าพัฒนาวัตถุ
อ๋อ
อ่าเราจะเน้น ความสุขของคนที่อยู่ในเขตเทศบาลซะมากกว่าแทนที่เราจะไปเน้นวัตถุซึ่งมัน ไม่สามารถทำให้คนเกิดความสุขได้ คนเราก็คือพัฒนาคนก็คือคุณภาพของคนสุขภาพร่างกายชีวิตความเป็นอยู่นี่จะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่จะทำให้คนมีความสุข
อืม เหมือนที่พี่เอเคยบอกว่าวัตถุหรือว่าทรัพยากรในตัวเมืองของเราเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วพี่เอก็จะโฟกัสเรื่องความสะอาด
สะอาดใช่ครับให้มันสวยงามเหมือนเดิมใช้ความสะอาดเราก็รักษาไว้แค่นั้นเองครับ
อ่า
แต่ส่วนที่ควรทำได้และทำได้เลยเนี่ยมันพร้อมที่จะทำอยู่แล้ว
อืม
เราก็ทำได้เลยเป็นปุ๊บทำได้เลยใช้งบประมาณก็ไม่สูงมากสามารถดำเนินการได้เลย
โอ้แบบนี้นี่เอง
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งเลย ทีมคนหนองคายเบอร์สามของพี่เอเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีปราศัยใหญ่เลยอะ
จริงๆนะครับ การหาเสียงของผมเนี่ยจะเน้นเข้าไปรับฟังปัญหาของชาวบ้าน เดินถึงทุกหลังเข้าไปคุยกับเขาเป็นหลังเป็นหลังเป็นบ้าน
อืม
ก็เลยเอาความคิดเห็นความต้องการของชาวบ้านที่เราไปเดินไปคุยเขาเนี่ยแหละครับมาทำนโยบาย
อ๋อ
แล้วก็ที่มาพาน้องนิกมาเดินดูทุกแห่งเนี่ยครับ
ฮะ
นี่คือความต้องการของชาวบ้านจริงๆที่เราไปเดิน หาเขาแต่ละหลังแต่ละหลัง
อ๋อ ไปฟังมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยเขาอยากได้อย่างนี้เราก็เอาความต้องการของชาวบ้าน มาทำเป็นนโยบายแล้วมาทำให้น้องนิกเห็นนะครับว่าเขตหนึ่งเขาต้องการอะไรเขตสองเขาต้องการอะไรเขตสามต้องการอะไรเพราะเราไปเดินหาเขาจริงๆอยู่บ้านไปนั่งคุยกับเขาไปไปถามว่าคุณต้องการอะไรความต้องการของคุณในความต้องการของชาวบ้านจริงๆ เราเลยไม่ได้จัดปราศัย
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับงบประมาณ
ใช่ครับที่เรามีด้วย
อ่า
ก็สบายสบายทำงานง่ายเพราะเป็นความต้องการของชาวบ้านรับเป็นงานที่สามารถทำได้เลยเดี๋ยวนี้ทำได้เลยครับ
ไม่เกินศักยภาพที่เรามี
ใช่ครับเป็นศักยภาพที่เทศบาลเรามีทั้งเขาเรียกว่ามีทั้งคนมีทั้ง อุปกรณ์มีวัสดุต่างๆที่สามารถดำเนินการได้เลยครับไม่ใช้งบประมาณสูงมาก
ที่พี่เอพูดมาเนี่ยตั้งแต่หนองถิ่นเอยในเมืองเอยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยดอนสวรรค์เนี่ยทำไมตอนที่พี่เอเป็นรองนายกอยู่ทำไมไม่ทำ
ขอบคุณน้องนิกมากเลยคำถามนี้
อ่ะ
คนถามเยอะนะน้องนิก
อ่ะอ่ะ
อ้าวตอนคุณเป็นฝ่ายบริหารทำไมคุณไม่ทำ
อืม
ผมจะบอกให้ฟังครับผมเป็นรองนายกเนี่ยผมได้รับ มอบหมายให้ดูแลสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเรื่องความสะอาด
อืมอืม
นะครับเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็ดูแลเรื่องกองยุทธศาสตร์และงบประมาณก็คือทำแผนงาน
อืม
นี่แหละครับเป็นเหตุผลทำไมเที่ยวนี้ผมถึงต้อง ลงนายกเองเพราะไม่งั้นเราก็ทำแต่ในส่วนที่ทำได้คราวนี้ขออาสามาเป็นนายกเองสิจะทำให้ดู
และอีกอย่างหนึ่งที่พี่เออยากทำในบริเวณนี้มีอะไรอีกฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ในแผนแล้วนะครับแล้วก็มีในแผนงบประมาณอะไรต่างๆแล้วก็คืออยากทำที่เราเห็นนะด้านหลังครับศูนย์สามเราก็จะปรับปรุงใหม่ให้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองหนองคาย
อื
ให้ผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีการดูแลเขาตั้งแต่เช้าถึงเย็นไปทำงานไม่มีใครดูแลพ่อแม่ผู้
ม
สูงอายุก็มาศูนย์ดูแลของเราก็ดูแล ให้มีการหัดทำอาหารทำหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้าไป
ไม่ให้เหงาไม่ให้เหงา
ไม่ให้เหงาครับแล้วมีเพื่อนคุยได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยกันก็
โอ้
นี่ฮะก็ที่ว่าจะทำละอยู่ในแผนก็เขาเรียกว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
ดีจังเลยครับ
ของเทศบาลเมืองหนองคายครับ
ดีจังเลย สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับวันอาทิตย์นี้อย่าลืมออกจากบ้านไปใช้สิทธิ์อันมีค่าของท่านนะครับทนายเออลงกรณ์ รัชตเมธีหมายเลขสามนะฮะรวมไปถึงสทนะครับสิบสามถึงสิบแปดยกทีมนะครับเรามาเปลี่ยนหนองคายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ขึ้นนะครับทำในสิ่งที่เป็นไม่ใช่สิ่งที่ฝันและทำบ้านเมืองนี้ให้น่าอยู่ที่สุดนะครับ